มาตอนที่สิปปกรเวชกรปฏิวงศ์ครับยืนยันว่าจะทำหน้าที่แทนเพื่อนที่บาดเจ็บในการแข่งขันประเภทฟรีสไตล์พุมเซ่ให้ดีที่สุด อยากจะคว้าแชมป์ครับชิงแชมป์โลกในฮ่องกงให้ได้ติดตามจากรายงานครับ
การแข่งขันเทควันโดภูมิเซ่ชิงแชมป์โลกหรือ World Taekwondo Poomsae Championship 2024 ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง มีการแข่งขันทั้งหมด 2 ประเภท คือภูมิเซ่และฟรีสไตล์ภูมิเซ่ ซึ่งทั้งสองประเภทนี้มีความแตกต่างกันพอสมควร โดยภูมิเซ่จะเน้นไปที่การร่ายรำ ส่วนฟรีสไตล์ภูมิเซ่จะเน้นไปที่การออกท่าทางที่ผาดโผน เช่นการกระโดดเตะ การตีลังกา มาครั้งนี้ทีมเทควันโดทีมชาติไทยในประเภทฟรีสไตล์ภูมิเซ่ทีมผสม เจ้าท็อปวรพลเสี่ยงหลิว นักกีฬาที่เป็นตัวจริงเกิดอาการบาดเจ็บถึงขั้นเอ็นไขว้เข่าขาด ไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ จึงส่งผลให้มิวสิกสิปปกรเวชกรปฏิวงศ์ที่เป็นผู้เล่นสำรองถูกดันขึ้นมาเป็นตัวจริง มิวสิกสิปปกรเวชกรปฏิวงศ์แท้จริงแล้วเป็นนักกีฬาประเภทภูมิเซ่ซึ่งถนัดการร่ายรำมากกว่า สาเหตุที่โค้ชใส่ชื่อเป็นตัวสำรองนั้น เจ้าตัวมีพื้นฐานฟรีสไตล์และออกแข่งอยู่บ้าง แต่โค้ชไม่ได้คิดว่าจะต้องใช้งานจริง
ยากพอสมควรครับเพราะว่าผมก็ ซ้อมฟรีสไตล์มาแต่ว่าก็ไม่ได้ลงแข่งเยอะขนาดนั้นนะผมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ลงชิงแชมป์โลกด้วยของฟรีสไตล์ครับก็ค่อนข้างยากครับแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ ก็ค่อนข้าง 100% แล้วครับเพราะว่าซ้อมหนักมากพอสมควรครับเพราะเวลามันเหลือน้อยด้วยก็ต้องรีบซ้อมไงเพราะเพื่อนอาการมีการบาดเจ็บอะไรเงี้ย ครับซ้อมตลอดเวลาเลย
ฟรีสไตล์ภูมิเซ่ทีมผสมแข่งขันวันแรกในวันที่ 30 พฤศจิกายน ซึ่งประเภทนี้เป็นความหวังของสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย ที่มีโอกาสคว้าเหรียญรางวัลได้เช่นกัน เนื่องจากในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2024 ที่ประเทศเวียดนามเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ทีมผสมของไทยคว้าเหรียญเงินมาครอง และในครั้งนี้ได้จิรพงษ์เขตหลัก เจ้าของเหรียญทองชายเดี่ยวชิงแชมป์เอเชียมาเสริมทัพ
บอกเพื่อนว่าเดี๋ยว ผมมาทำแทนทำหน้าที่แทนตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดีที่สุดครับ
อย่างไรก็ตามการขาดหายไปของเจ้าท็อปวรพลเสี่ยงหลิว ซึ่งเป็นตัวจริงมาตลอด อาจส่งผลต่อหัวจิตหัวใจของทีมไปบ้าง การมาของมิวสิกสิปปกรเวชกรปฏิวงศ์ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่สร้างวีรบุรุษ พาทีมชาติไทยไปไกลถึงแชมป์โลกก็เป็นได้นะครับ นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถินเฉย รายงานจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกง